ใช่ไหม สวัสดี
อืม
สวัสดี วันนี้เรามากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ให้ทายนี้อะไรเอ่ย โรตี โรตี
แหนม
นี่คือโรตีนี่จะสอนวิธีการกินนะ อร่อยจังเลย
ไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยแล้วอ่ะ
ทำทำไม
<laughs> ไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยแล้วอะ
ทำทำไม ว้าวน่าอร่อยจัง นี่คือเคบับนะคะเคบับเนื้อ นี่คือมุมลับของสยามค่อยๆกิน อันนี้เคบับใช่ไหม อันนี้เคบับใช่ไหมคะ
คิดดูนะกว่ามันจะ introduce yourself อาหารมันเสร็จอะแนะนำอาหารไม่เสร็จกูกินมาสามคำแล้ว
แกกินง่ายมันแกะยากอะไรอ่ะ นี่ไฟเบอร์เต็มเลย
มันไม่ใช่ผักกาดแก้วด้วยอะ <laughs> ผักกาด
ตลอดชีวิต ทำไมกินอะไรชอบเลยอ่ะ เยียง
อืม ก็ไก่ทอดเนี่ย
เขาชอบใส่กางเกงสีขาวก็ชอบเลยอ่ะ ยังไม่กินสักคำ
อืมอืมอืม
เฮ้ย
แล้วมันไม่ให้ผักกาดแก้วใช่ไหมมันคือผักกาดธรรมดาใช่ไหม
ไม่รู้บอกพี่เอาผักอันนี้ <laughs> หนูไม่รู้ว่าจะผักแยกผักออกว่าผักกาดกับกะหล่ำ เขาบอกพี่คะเอากะหล่ำอย่างเดียว เดี๋ยวหกไปกิน เอาลงด้วยนะ
อืมเผ็ดจริง
อยากเป็นนักรีวิวอาหารอะ แต่เราคงกินอะไรแล้วพูดไม่ค่อยอร่อยอะ อยากรีวิวการท่องเที่ยวก็พูดไม่เก่ง
มึงหลง
หลงในคลิปอะ
สถานที่ที่ไปบ่อยๆอ่ะ หลง
ประเด็นคือหลงตอนไหนก็ไม่รู้แกเข้าใจปะเลยจนปิ่นไปนิดเดียวอะ
เลยเทนบินอ่ะมันจะอ้อมเข้าข้างในแล้วไปทางช่างซุยเลยไง งงมาก
รู้สึกว่าทำนานมาก
แล้วไปกับใคร
พ่อ
พอกันทั้งคู่
คือไม่เปิดด้วยเพราะว่าคิดว่ารู้ค่ะ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะเคบับ ถ้าใครมานะคะแนะนำกินไก่ทอด อืม
ระวัง
และข้าวไก่ทอดเนี่ยมีทุกซอย
ปล่อยฉันทำไม
อืมหิว
อืม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ชื่อเนยค่ะ ปื้ม ไป unfollow ได้นะคะปื้มจิการทุกแพลตฟอร์ม
เฮ้ย แล้วมึงมาเปิดกูทำไม มึงเปิดกูเดียวไม่พอมึงมาเปิดกู